Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชื่อเด็กชายภูมิพัฒน์กำลังลำ
และดิฉันชื่อเด็กหญิงปายารักษาบุญ
พวกเราทั้งสองคนได้เป็นตัวแทนโรงเรียนบ้านเลิงแฝกบัวแก้ว ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาสร้อยดอกหมาก อำเภอกุดรัง จังหวัดมหาสารคาม
ที่จะมานำเสนอบรรยากาศการเรียนการสอนในหัวข้อ
อ่านเด่น
เน้นเขียนได้ภายใต้กิจกรรม
SARAKHAM สามโอเค เด็กสารคามสามได้เรียน เรียนดี มีความสุข
โรงเรียนบ้านเลิงแฝกบัวแก้ว มีการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้นักเรียนฝึกฝนการอ่าน การเขียน ในรูปแบบที่หลากหลาย โดยเริ่มตั้งแต่ระดับปฐมวัย ตลอดจนระดับประถมศึกษา ทั้งวิชาภาษาไทยและภาษาอังกฤษ ในรูปแบบ Active Learning เพื่อให้นักเรียนได้อ่านอย่างถูกต้อง เข้าใจ และนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้
จากที่เราไปสำรวจอะไรอยู่ในต้นอ้อยนะคะ เราทำอะไรบ้างคะพี่กังฟู เอาตั้งแต่ภาพแรกเลยลูก
ที่เป็นอ้อยแล้วก็คั้นน้ำแล้วก็แล้วก็คนละเลยกลายเป็นน้ำตาล เครื่องหมายอะไรเอ่ย อัศเจรีย์คือเครื่องหมายตกใจ มีวิธีใช้ดังนี้ ใช้หลังคำอุทาน เช่น โอ้ย ใช้เขียนหลังคำเลียนเสียงธรรมชาติ เช่น ปัง
ปรัสนีคือเครื่องหมายคำถามใช้เขียนหลังประโยคคำถาม เช่น เธอจะไปไหน
ถ้าคุณคิดว่าการอ่านเป็นแค่เรื่องของภาษาไทย คุณคิดผิด
เพราะที่นี่วิชาภาษาอังกฤษได้ทั้งฟัง พูด อ่าน และเขียน
He is wearing socks. He is wearing shorts. He is wearing hoodie. He is wearing a a, a shirt. He is wearing a skirt.
What is he
He is wearing socks. He is wearing shorts. He is wearing a shirt. He is wearing a belt. He is wearing a hoodie.
Alright, very good. Give them a big hand.
นอกจากเรียนดีแล้วกีฬาเราก็เก่งเหมือนกันนะครับ เย้
นอกจากเรื่องเรียนแล้ว โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมที่สนุกๆ อีกมากมาย สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้ ผมเด็กชายพิมพิพัฒน์กำลังนำ
และดิฉันเด็กหญิงปายารักษาบุญ ขอลาไปเพียงเท่านี้
ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะ